กินแม่หมดเลยเหรอลูก
นั่นน่ะสิลูก
ตอนแรกเก้าหม่อมฉันก็คิดเหมือนเสด็จแม่เสด็จพ่อแหละพระเจ้าค่ะ
ไอ้หมื่น
แต่ที่สำคัญเขาไม่ได้เป็นยักษ์
ฮะ
เสด็จแม่ของเขาเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรา
เป็นมนุษย์
จริงเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ธรรมดา
อุ้ยตายแล้วไอ้หมื่น
เจ้าค่ะ
ที่ลูกกูพูดมาได้จริงหรือเปล่าฮะ
จริง สวยด้วย สวยด้วยพระเจ้าค่ะ
เป็นคนแน่นะ
คนแน่ๆพระเจ้าค่ะ
แล้วมึงตรวจดูดีหรือเปล่า
ดูดี
มันอาจจะเก็บเขี้ยวซ่อนไว้ตรงไหนอะฮะ
มันจะซ่อนได้ยังไงล่ะพระเจ้าค่ะ
อ่ะ
ซ่อนไม่ได้
เหรอ
เออก็ท่านลองให้ทำอย่างนี้แล้ว ไม่มีนะ
ไม่มีเธออย่ากังวลใจมากไหนน้องลูกธิดาทั้งสองนางเมียของเจ้าอยู่ทางไหน
เออจันทรเมียพี่ เดี๋ยวเงยหน้าขึ้นรู้จักกับเสด็จพ่อเสด็จแม่พี่นะ
หม่อมฉันสร้อยสุวรรณพร้อมพี่น้องจันทรขอถวายบังคมทั้งสองพระองค์ด้วยเพคะ
เอาละพระปิ่นมงคลครับโอ้โห
บอกแล้วสวยพระเจ้าค่ะ
สวยทั้งคู่ เมียฉันจะสู้ไม่ได้ แม่ อะไร
ของลูกของลูก
อ๋อ
ของลูกขอวงเล็บ
ของลูก
แหมแก่แล้วไม่เจียม
ก็ของพ่อมันแก่มันก็อยากมีใหม่บ้างอะสิ
ปากดีเหลือเกินเชียว <laughs> เดี๋ยวพระส่งไม่เสร็จซะนี่
วัยรุ่น แหม นี่หนูชื่ออะไรลูกฮะ
ที่ตอนหนุ่มๆก็บอกรู้งานแล้วเนี่ย
สร้อยสุวรรณกับจันทรเพคะ
สร้อยสุวรรณและจันทรเอาละลูก
มึงพูดอะไร แน่มึงรู้เรื่องส่วนตัวคุณด้วยเหรอฮะ ลูกศิษย์มันก็ต้องติดครูมาเลยวะ ทำท่าจะดีอ่ะ พอแก่ตัวเข้าไม่ค่อยมีน้ำยา เก่งแตะปาก
นี่ว่าอะไรเนี่ยฮะ
นั่นแหละว่าครูมันด้วยแหละ เอาละ
ทั้งสองนางไม่เป็นไรลูกมาอยู่ที่เมืองพ่อทำตัวให้สบายลูกนะเดี๋ยวตอนนี้เจ้าทั้งสองคนไปพักที่เรือนรับรองของเมืองเราก่อนลูกนะ
ไปพักก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่ตามไป
โอ้ ความจริงก็น่ารักทั้งคู่เลยนะเบคะ
ใช่ดูสิเชิญตามพ่อหม่อมฉันมาพี่ยาพงษ์ค่ะ
ฮะ
ทางนี้พี่ค่ะ
โอ้ย
นี่อารักขาให้ดีเลย
พี่ค่ะปิดทอง